I'm walking alone, the streets are empty.
สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการตัดรองทรงต่ำนะครับ ลูกค้าสั่งเอาออกนิดเดียวนะครับ ช่วงตีนผมนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ใช้หวีเล็กเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆท่านไหนที่ไม่ถนัดหวีเล็กนะครับ ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางก็ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะแบ่งแสกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ผมด้านบนเข้ามาเกะกะการทำงานนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็ใช้หวีใหญ่นะครับ ค่อยๆช้อนตักแล้วก็ ตัดออกช่วงตีนผมนิดเดียวนะครับ ก็จะขึ้น ทรงไปจนรอบศีรษะก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเอาเป็น ฐานทรงก่อนนะครับ ก็จะทำไปจนรอบนะครับ อันนี้ก็จะง้างออกมาเยอะหน่อยนะครับ ถ้าใครถนัดหวีเล็กก็จะพอดีนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมก็จะใช้ เป็นหวีใหญ่อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการตัดของผมนะครับ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โดยใช้ หวีใหญ่นะครับ ในการทำ ฐานทรงไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเก็บด้วยฟันรองก่อนเลยนะครับ ตีนผมใช้ฟันรองเบอร์1นะครับ ค่อยๆสะบัดนะครับ ถ้ามันยังกินไม่ดีแล้วก็ ปรับยกเข้ายกออกนะครับ ดู อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำงานผสมผสานนะครับ หวีด้วยฟันรองด้วยครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับ ช่วงหลังใบหูก็เอียงแบตเตอเลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ตอนที่เราควานรอบใบหูนะครับ
I just can't let you go.
ผมก็จะใช้ฟันรองเบอร์1ครับแทนหวีเล็กนะครับ ในการเก็บอีกรอบนะครับ จะสะบัดไปจนรอบนะครับ เสร็จจากเบอร์1แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตัวเปล่านะครับ
And like to. You made this mess and left
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเต็ปการทำงานที่ตายตัวนะครับ อันนี้ก็ปรับโยกฟันออกมานะครับ แล้วก็ค่อยไถสะบัดช่วงตีนผมนะครับ นิดเดียวนะครับ ยังไงก็ต้องตามลูกค้าสั่งเป็นหลักนะครับ ตีนผมก็ปรับเป็นเบอร์0ฟันชิดเลยนะครับ ลูกค้าสั่งเอาออกนิดเดียวนะครับ เอาแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับ ก็จะทำเป็นไปจนรอบนะครับ เหมือนเดิม
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us.
เมื่อเสร็จจากด้านล่างแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะสอบถามลูกค้านะครับว่าโอเคหรือเปล่านะครับ ว่าต่ำไปหรือเปล่าจะขึ้นสูงอีกไหม ถ้าลูกค้าโอเคแล้วผมก็จะ ไล่เก็บขอบเลยนะครับ ก็จะมาใช้ตัวกันขอบนะครับ ค่อยๆเก็บเนียนอีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดไปจนรอบนะครับ ก็ความยาวด้านบนลูกค้าจะเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ ก็จะไม่ให้ เอาออกเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้านหน้านิดนึงเป็นหน้าม้านะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวกันขอบนะครับ ค่อยๆไล่เก็บ ความละเอียดอีกครั้งนะครับ วิธีการตัดแบบนี้ของผมสำหรับผมเองนะครับ ก็คิดว่าไม่ได้ยากมากนะครับ มันก็ มีวิธีที่จะมาทดแทนกันนะครับ เพราะอย่างผมไม่ถนัดหวีเล็กผมก็ต้องหาวิธีครับที่จะมาทดแทนหวีเล็กให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็สามารถดูไว้เอาเป็นแนวทางได้นะครับ แต่หวีเล็กก็ต้องฝึกนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็พยายามฝึกอยู่นะครับสำหรับช่วงที่ไม่ค่อยมีลูกค้านะครับ แล้วก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุนิดนึงนะครับ ก็จะมาไล่ฝึกหวีเล็ก อันไหนที่เราไม่ค่อยถนัดเราก็ต้องพยายามฝึกครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ มาถึงความยาวด้านหน้านะครับ ก็จะตัดออกแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็จะใช้หวีค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนตัดเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็คิดว่ามันง่ายนะครับ วิธีนี้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ สำหรับเป็นพวกหน้าม้านะครับ แต่ถ้าใช้กรรไกรตัดเลยก็ได้นะครับ แต่ ดูเหมือนจะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับ ด้านหน้ามันจะหนาเกินไปนะครับ แล้วผมจะใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็มาใช้กรรไกรเล็มเก็บทีหลัง หรือไม่ก็ใช้ แบตเตอรี่นะครับ จิกเป็นเส้นตรงเลยนะครับ จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะดูผมไม่หนาจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะใช้ตัวขอบนะครับทำเป็นแนวไว้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะ กันด้วยมีดโกนนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับสำหรับช่างใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ยังใช้มีดโกนไม่คล่องมากนะครับ ตอนกันด้วยมีดโกนก็อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เราก็ต้องดึงหนังลูกค้าให้ตึงนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับรองทรงต่ำนะครับ ด้านหน้าไว้หน้าม้านะในแบบฉบับของผมนะครับ ถ้าดูแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ